สวัสดีครับกวาง คือว่า เรื่องสายรหัสน่ะ น้องกวางเป็นน้องรหัสพี่ แต่พี่ทำเป็นเมินเฉยเฉยชา คือมันเป็นกฎเนาะถึงน้องยังไงก็น้องก็เป็นน้องรหัสพี่ พี่ยังรักเหมือน พี่ยังรักอ่ะ รักน้องรหัส ครับ ขอบคุณสำหรับขนม ความจริงใจ ความห่วงใยทุกอย่างที่ให้พี่ พอถึงเวลาแล้วน้องจะได้รับรู้จากพี่ครับ แล้วพี่ขอมอบเพลงนี้ให้รอยยิ้มนักสู้ เพื่อน้องเป็นแง่คิดอะไรดีๆ สำหรับครอบครัวของพี่สายรหัสพี่ครับ หนึ่ง สอง สาม หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อยากจะ รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมาน เรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมที่มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอ เหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
ปิดท้าย
กว่าจะถึงฝั่ง เออคือเรื่องทุกเรื่องอ่ะมันมีสาเหตุเป็นที่มาของทุกคนทุกคนต่างพ่อร้อยแม่มารวมกันอยู่ด้วยกันบางคำพูดบางอารมณ์บางคนอ่ะมันไม่เข้ากันแต่เราสามารถปรับเปลี่ยนเข้าหาสังคมที่ดีได้ พี่เชื่อน้องต้องมีปัญหาแต่น้องต้องผ่านจุดนี้ไปได้พี่เป็นกำลังใจให้ครับกวาง
สรุป จะกดยัง นี่ตกลงผมไม่ใช่พี่รหัสเหรอ
ใช่
เป็นคุณแต่ผมปั่นน้องกวางซะมั่วเลยโทษทีนะ
แต่ก็ ผม <laughs> ต้องเสียใจนะเห็นคลิปนี้อาจจะ น้องอาจจะร้องไห้หรือว่าน้องจะอาจจะตลกหรือเศร้ายังไงพี่ก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยแต่ที่พี่หลอกน้องนี่พี่เขาที่รหัสเขาสั่งมาอย่าโกรธกันนะไม่เอานะ
แต่พี่ ใช่พี่เป็นคนสั่งเจเอง ถึงพี่เป็นพี่รหัสจริงแต่เจเขาไม่ได้เป็นพี่เทก็ไม่เป็นพี่อะไรแต่เราครอบครัวเดียวกันจำไว้นะครับน้องกวางพี่รักน้องสวัสดีครับ